วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์ ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย นำคณะภริยาองคมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขรรค์ประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนางสาวประภาพร ชุณหชัชราชัยและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบเงินทุนฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ สภากาชาดไทย นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขันโครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educators Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสนี้ครูผู้ที่ได้รับรางวัลผู้นำด้านสื่อนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับประเทศจากการนำเสนอผลงานเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตร นางสาวสิริธิดาสมิตะสิริกรรมการผู้จัดการบริษัท พี แอนด์ เอส Barite Mining จำกัดพร้อมด้วยนางธิดาพรสมิตะสิริประธานกรรมการบริหารบริษัทและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ปรับสภาพดินเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายยูริ ยาวียาโฮ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่นายยูริ ยาวียาโฮได้ปฏิบัติหน้าที่เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยก่อนหน้านี้ได้ดำรงตำแหน่งรองอธิบดีดูแลด้านทรัพยากรมนุษย์ที่กระทรวงต่างประเทศกรุงเฮลซิงกิสาธารณรัฐฟินแลนด์นอกจากนี้ได้เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการแผนกบุคลากรและผู้อำนวยการแผนการแผนบุคลากรที่กระทรวงต่างประเทศและตำแหน่งอื่นๆในกรมอเมริกาและเอเชียมาก่อน